หลังจากที่เฮาใช้เวลาประกอบแพนะคะ ประมาณ 3-4 มื้อเต็มๆ พี่น้องจ๋า มื้อนี้นะคะ สาวอีสานกับแฟนพร้อมด้วยลูกๆ นะคะ จะเดินทางเอาแพนะคะ ไปทดสอบลงน้ำเบิ่งนะคะ ว่าจะมีปัญหาอิหยังบ่นะคะ ทุกอย่างก็ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะ อย่างที่เฮาคิดเลยนะคะ บึงกะใกล้ๆ บ้านนี่เองค่ะ เป็นบึงขนาดใหญ่นะคะ เฮากะเอาแพลงน้ำได้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นสาวอีสานก็ดึงแพเข้าฝั่งนะคะ เพื่อที่จะมารับลูกๆ ไปนำค่ะ เด็กน้อยก็ตื่นตาตื่นใจนะคะ เพราะว่าเพิ่นบ่เคยออกแพหรือว่าเพิ่นบ่เคยล่องแพมาก่อนนะคะ เด็กๆ ใส่เสื้อชูชีพนะคะ ป้องกันอุบัติเหตุ พร้อมด้วยสาวอีสานนำนะคะ จั่งใดนะคะ สาวอีสานนะคะ จะนำบรรยากาศดีๆ มาฝากพี่น้องเฮาอีกนะคะ ถ้ามื้อใดฝนบ่ตก แล้วก็มื้อใดบ่ได้เฮ็ดงานนะคะ สาวอีสานก็จะนำบรรยากาศดีๆ แบบนี้มาฝากพี่น้องเฮาอีกเด้อจ้าเด้อ